วันนี้เราจะมาคุยกันแบบลงลึกเลยนะคะ กับซีรีส์ไทยที่หลายคนกำลังพูดถึงกันอยู่ตอนนี้ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาดูกันค่ะว่า เรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้น ที่น่าจะเทียบได้กับตอนที่ 4 เนี่ย มันมีอะไรสำคัญบ้าง แล้วก็จะมามองไปข้างหน้าด้วยว่าตอนที่ 5 เนี่ย เรื่องราวมันจะไปทางไหนต่อ
ครับผม
ซึ่งข้อมูลที่เรามีในมือเนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่แค่เรื่องย่อธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เป็นบทสรุปที่ค่อนข้างละเอียดมาก
อืม
บวกกับความคิดเห็นของแฟน ๆ ที่ตามติดเรื่องนี้กันแบบจริง ๆ จัง ๆ เลย
ใช่เลยครับ เพราะว่าเอาจริง ๆ เรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่าที่เห็นเยอะเลยนะ
อืม
คือเบื้องหน้ามันอาจจะดูเป็นเรื่องโรแมนติก แต่พอเราขุดลึกลงไปเนี่ย เราจะเจอการเมืองในออฟฟิศที่แบบเข้มข้นมาก
จริงค่ะ
แล้วก็มีปมขัดแย้งของตัวละครที่ซับซ้อน แล้วก็มีโลกของมาเฟียที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ตัวละครหลักอย่างคุณเทียด้วย
นักธุรกิจหนุ่มลึกลับคนนั้น
ใช่ครับ ที่ดันมาเจอกับพีซช่างภาพหนุ่มที่รักความสงบมาก ซึ่งเป็นการจับคู่ที่แบบ ดูไม่น่าจะเข้ากันได้เลย
เป็นส่วนผสมที่แปลกแต่น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่จุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทั้งหมดกันก่อนเลย ตัวละครหลักที่เราต้องรู้จักเลยก็คือพีช
ครับ
เขาเป็นช่างภาพฟรีแลนซ์ที่ชีวิตเรียบง่ายมาก สิ่งที่เขาเกลียดที่สุดเลยก็คือความโกลาหลวุ่นวาย
เลยขั้วตรงข้ามของเขาเลยก็คือ คุณทีหรือธีรากิจคีรานอาเซนี
ชื่อเต็มยาวมาก
ยาวมากครับ เป็นประธานอาเซนีกรุ๊ปลูกครึ่งรัสเซียที่ดูดีมีระดับ แต่เบื้องหลังคือทายาทตระกูลมาเฟีย เป็นคนประเภทที่แบบอยากได้อะไรก็ต้องได้ ไม่เคยต้องพยายามเพื่ออะไรเลย
แล้วเรื่องมันก็ซับซ้อนขึ้นมาอีก เพราะมีอีกสองตัวละครเข้ามาเกี่ยว ก็คืออารัน นายแบบหนุ่มหน้าสวยแต่ปากจัด เป็นเพื่อนร่วมงานของพีช
ครับ
แล้วก็ตะวัน ดาราหนุ่มที่เป็นแฟนของอารัน ซึ่งคนนี้จะขึ้นชื่อเรื่องความขี้หึง แล้วก็อารมณ์ร้อนมาก
อือหือ
จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดก็คือ คุณเทียเนี่ยดันไปถูกใจอารัน แล้วก็อยากจะเข้าหา
แต่ปัญหาคือคนอย่างคุณเทียเนี่ยไม่เคยต้องจีบใครครับ เลยทำอะไรไม่ถูก
อ๋อ
ก็เลยไปลากเอาพีชที่ดูเหมือนจะสนิทกับอารันมาเป็นที่ปรึกษาแบบมัดมือชกเลย
ซึ่งนั่นก็คือการดึงพีชออกจาก safe zone ของเขาเต็ม ๆ เลยสินะคะ
ใช่ครับ เข้ามาสู่โลกที่เขาเกลียดที่สุดอย่างเต็มรูปแบบแหละ
พอพูดถึงตัวละครพีชเนี่ย มันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะ จากที่แฟน ๆ เขาคุยกันใน Reddit เกี่ยวกับการแสดงของคุณภูวินในบทนี้ คือเสียงมันแตกออกเป็นสองฝั่งชัดเจนเลย
ใช่ครับ คือฝั่งหนึ่งเนี่ยชื่นชมมาก บอกว่านี่คือการแสดงที่ละเอียดอ่อน ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะ สามารถถ่ายทอดความอึดอัด ความเก็บกดของตัวละครออกมาได้ดีมากผ่านสายตา
อืม
แต่ก็มีอีกฝั่งที่รู้สึกว่า การแสดงมันดูแข็งๆไปหน่อย มีการใช้ท่าทางซ้ำๆ อย่างการเสยผมบ่อย
ใช่ใช่ มีคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะเหมือนกัน ซึ่งจุดนี้ก็น่าคิดนะคะว่ามันคืออะไรกันแน่ คือมันเป็นบุคลิกที่ตั้งใจใส่ให้กับตัวละคร หรือว่าเป็นความประหม่าของนักแสดงเอง
ๆ ครับ เพราะถ้ามองในมุมของตัวละคร พีชเป็นคนน่าเบื่อ ไม่ชอบเข้าสังคม การแสดงออกที่ดูเก้ๆกังๆ ไม่เป็นธรรมชาติ มันก็สมเหตุสมผลกับ character ของเขามากๆเลยนะ ไม่ได้ดูแค่ผิวเผิน แต่พยายามจะตีความการแสดงในระดับที่ลึกขึ้นไปอีก
จริงค่ะ
แล้วมันก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับนักแสดงเหมือนกัน ว่าจะสื่อสารความน่าเบื่อ หรือความอึดอัดของตัวละครออกมายังไง ไม่ให้คนดูรู้สึกว่านั่นคือข้อจำกัดทางการแสดง แต่มันคือความตั้งใจ นี่คือเส้นบางๆที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ
กลับมาที่เนื้อเรื่องกันต่อนะคะ หลังจากที่คุณเทียให้พีชเป็นกุนซือจำเป็นได้ไม่นาน ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป จุดเปลี่ยนที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือเป้าหมายของคุณเทีย เหมือนจะไม่ได้อยู่ที่อารานอีกต่อไปแล้ว
ถูกต้องครับ สายตาของคุณเทียเริ่มจับจ้องมาที่พีชมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
มันมีฉากสำคัญคือกองถ่ายโฆษณาที่พีชทำงานอยู่ แล้วอารันก็เป็นนายแบบในงานนั้นด้วย แต่แทนที่คุณเทียจะมองอารัน เขากลับจ้องพีชไม่วางตาเลย
โอ้โห
มันเป็นสัญญาณที่ชัดมากว่าความสนใจของเขามันเปลี่ยนทิศไปแล้ว
แล้วมันไม่ได้หยุดแค่นั้นด้วยนะ แต่มันลามเข้าไปถึงเรื่องงานของพีชด้วย มีตัวละครใหม่เข้ามาคือวิวิท
อือหือ
หัวหน้าทีมคนใหม่ที่ไม่ชอบหน้าพีชเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พอได้อำนาจปุ๊บก็สั่งปลดพีชออกจากโปรเจกต์ Fall Collection ทันที ทั้งๆที่พีชเป็นคนริเริ่มแล้วก็คิดคอนเซปต์ทั้งหมดเลย
ซึ่งเรื่องนี้ก็ไปถึงหูคุณเทียจนได้ ผ่านหมอกเลขาคนสนิท
ค่ะ
พอเอกสารอนุมัติทีมงานชุดใหม่ที่ไม่มีชื่อพีชถูกส่งไปให้เซ็น คุณเทียปฏิเสธทันทีเลยครับ
โห
พร้อมให้เหตุผลกลับไปว่า โครงการนี้ขาดพีชไปไม่ได้
โอ้โห ถ้ามองเผินๆ นี่มันฉากในฝันของใครหลาย ๆ คนเลยนะ การที่มีคนใหญ่คนโตมาปกป้องเราแบบนี้โคตรจะโรแมนติกเลย
แต่มันมีอีกมุมให้มองเหมือนกันนะถ้าลองวิเคราะห์ดูดีๆ
ยังไงคะ
นี่คือการที่ CEO ใช้ตำแหน่งและอำนาจส่วนตัวเข้ามาแทรกแซงการตัดสินใจระดับบริหาร เพียงเพราะความรู้สึกส่วนตัวที่มีต่อพนักงานคนหนึ่ง มันคือการเบลอเส้นแบ่งระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวอย่างสิ้นเชิงเลยนะ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
ซึ่งในโลกความจริงเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณอันตรายมากๆสำหรับความสัมพันธ์ในระยะยาวได้เลย มันคือการปกป้อง หรือมันคือการแสดงความเป็นเจ้าของกันแน่
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันทำให้การกระทำของคุณทีดูซับซ้อนขึ้นทันทีเลย ไม่ใช่แค่พระเอกขี่ม้าขาว แต่เป็นผู้มีอำนาจที่ใช้พลังเพื่อคนที่ตัวเองสนใจ ซึ่งมันก็มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่น่ากังวล แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ มันมีจุดแตกหักที่รุนแรงกว่านี้อีก
ใช่ครับ จุดที่ทำให้ทุกอย่างเดือดถึงขีดสุดเลยคือตอนที่ตะวัน แฟนของอารันเกิดความหึงหวงแล้วก็เข้าใจผิด
ค่ะ
คิดว่าพีชพยายามจะแย่งอารัน ก็เลยบุกเข้าไปทำร้ายพีชจนบาดเจ็บหนักเลยครับ
และแน่นอนว่าคนอย่างคุณธีต้องไม่ปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปแน่
ถูกต้องครับ เหตุการณ์นี้เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คุณธีตัดสินใจก้าวออกมาจากเงามืด เข้ามาปกป้องพีชอย่างเต็มตัว
ๆ อืม
เขาปรากฏตัวที่โรงพยาบาล แสดงความเป็นห่วงอย่างชัดเจน แล้วก็พร้อมจะจัดการกับตะวันให้ถึงที่สุด ซึ่งสัญชาตญาณการปกป้องที่รุนแรงที่เราเห็นตรงเนี้ยมันน่าสนใจมากนะ
ค่ะ
เพราะถ้าเราอ้างอิงจากข้อมูลที่เรามี สัญชาตญาณนี้แหละ ที่จะกลายเป็นรากฐานสำคัญในความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่ในอนาคต แต่มันจะเปลี่ยนจากการปกป้องคนรักจากภัยอันตราย ไปสู่การปกป้องครอบครัว จากความท้าทายในรูปแบบที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลย
โห นี่เป็นการบอกใบ้ที่น่าสนใจมากเลยนะ แสดงว่าเรื่องราวหลังจากนี้ มันไปไกลกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย งั้นจากสถานการณ์ที่ค้างอยู่ที่โรงพยาบาล ความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิง ความเข้าใจผิดต่างๆ ในตอนที่ 5 ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย เรื่องราวมันจะคลี่คลายไปในทิศทางไหนคะ
บทสนทนาในห้องพักที่โรงพยาบาลนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเผชิญหน้าทางความรู้สึกครั้งใหญ่เลย
ค่ะ
คุณเทียจะพูดประโยคที่ทรงพลังมากกับพีชว่า ถ้าต้องเลือก ฉันเลือกเธอเสมอ
เป็นคำพูดที่เปลี่ยนเกมได้เลยนะสำหรับพีชที่กำลังสับสน แล้วก็คงไม่เคยคิดว่าตัวเองจะอยู่ในสายตาของคุณธีมาก่อน พอได้ยินแบบนี้เข้าไปคง ช็อกน่าดูเลย
ช็อกและสับสนอย่างหนักเลยครับ ถึงขั้นที่ว่าเขาต้องไปปรึกษาพลับน้องสาวของเขา
อืม
แต่นี่เป็นครั้งแรกที่พีชยอมรับออกมาดัง ๆ ทั้งกับตัวเองแล้วก็กับคนอื่น ว่าเขาอาจจะกำลังรู้สึกดีกับผู้ชาย ซึ่งเป็นการก้าวข้ามกำแพงในใจครั้งสำคัญของเขาเลย
แต่แน่นอนว่าเรื่องราวความรักมันคงไม่ราบรื่นขนาดนั้น มันต้องมีอุปสรรคใหม่เข้ามาอีกแน่ ๆ เลย
และอุปสรรคครั้งนี้ก็คือ ความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ครับ
มาอีกแล้ว
อรันที่รู้สึกผิดเรื่องตะวัน แล้วก็ยังเชื่อว่าคุณธีทำทุกอย่างไปเพราะรักตัวเอง ก็เลยเข้าไปหาคุณธีเพื่อขอร้องให้ยอมความ
ซึ่งเป็นการเดินเกมที่ผิดพลาดมหันต์เลยสินะ
ผิดพลาดอย่างที่สุดครับ เพราะคุณธีปฏิเสธอรันอย่างเย็นชาและไร้เยื่อใยมาก
โห
เขาพูดไปตรงๆเลยว่าที่เคยสนใจน่ะมันก็แค่เรื่องรูปร่างภายนอกเท่านั้นแหละ และตอนนี้เขาก็เบื่อแล้วด้วย
แล้วพีชก็บังเอิญไปได้ยินประโยคนี้เข้าพอดีเหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ จังหวะมันพอดีเกินไป
จังหวะนรกมาก
ใช่ครับ พีชได้ยินแค่ประโยคที่ว่า สนใจแค่ทางกายภาพ ตอนนี้เบื่อแล้ว มันเลยไปตอกย้ำความไม่มั่นคงในใจของเขาพอดี
อื
ทำให้เขาตีความไปว่าที่คุณเทียทำดีด้วย ที่บอกว่าจะเลือกเขา มันก็คงเป็นแค่เรื่องทางกายภาพเหมือนกัน ไม่ได้มีความรู้สึกจริงใจอะไรเลย
นี่มันไม่ใช่แค่โชคร้ายแล้วนะ แต่มันคือการปะทะกันระหว่างความปากร้ายของคุณเทีย กับปมด้อยในใจของพีชพอดีเลย คือพีชคงไม่สามารถจินตนาการได้อยู่แล้วว่า คนระดับคุณเทียจะมาชอบคนธรรมดาธรรมดาแบบเขา
ใช่ครับ
พอได้ยินแบบนี้มันก็เหมือนเป็นการยืนยันความเชื่อของตัวเอง
ใช่เลยครับ มันคือพายุอารมณ์ที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย คนที่จะเข้ามาช่วยคลี่คลายปมนี้ได้ ก็คือพลับ น้องสาวของพีช ที่น่าจะทำหน้าที่เป็นคนกลาง ช่วยสื่อสารให้ทั้งสองคนเข้าใจในสิ่งที่อีกฝ่ายคิดจริง
และพอปรับความเข้าใจกันได้แล้ว ก็จะนำไปสู่การเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ
ๆ ใช่ครับ มันจะนำไปสู่การสารภาพรักอย่างตรงไปตรงมา คุณเทียจะเป็นฝ่ายพูดก่อนเลยว่า ฉันชอบเธอ ซึ่งคำพูดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการคบกันอย่างเป็นทางการ ในวันที่พวกเขาเรียกว่า วันครบรอบวันที่ศูนย์หรือ Zero Anniversary
Zero Anniversary ฉันชอบคำนี้มากเลย มันเหมือนการยอมรับว่าเรื่องราววุ่นวายก่อนหน้านี้ทั้งหมด มันเป็นเหมือนบทนำที่เต็มไปด้วยความผิดพลาด แต่การเริ่มต้นที่แท้จริงคือวันนี้ วันที่ศูนย์
เป็นการรีเซ็ตความสัมพันธ์ที่สวยงามมากครับ แต่มันก็ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้เหมือนกัน ว่าความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความวุ่นวายสุดขั้ว การใช้อำนาจ ความไม่เข้าใจกัน มันจะสามารถสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคตได้จริง ๆ หรือ
และนั่นคือจุดที่น่าจะทำให้เรื่องราวน่าติดตามมากขึ้นไปอีกสินะคะ
และตรงนี้แหละครับ ที่ข้อมูลของเราโยนระเบิดลูกใหญ่ที่สุดลงมา
เอามีอีกเหรอคะ
เพราะมันไม่ได้หยุดแค่การเริ่มต้นคบกัน แต่มันกระโดดข้ามเวลาไปไกลถึง 5 ปีข้างหน้าเลย
เดี๋ยว 5 ปีข้างหน้าเลยเหรอคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นใน 5 ปีนั้น
ในอีก 5 ปีต่อมา พีชกับคุณเทียไม่ได้แค่คบกันครับ แต่พวกเขามีครอบครัวด้วยกันแล้ว
ฮะ
มีลูกด้วยกันสองคน ชื่อหมอกและหมาน
อะไรนะคะ ลูกเลยเหรอ จากเรื่องราวการเมืองในออฟฟิศ มาเฟีย ความรักที่ซับซ้อน กลายมาเป็นซีรีส์ครอบครัวอบอุ่นไปแล้วเหรอคะเนี่ย
มันคือการก้าวกระโดดที่เปลี่ยนมุมมองของเรื่องไปทั้งหมดเลยครับ
นี่มันน่าทึ่งมากเลยนะ เพราะมันทำให้คำถามสำคัญของเรื่องนี้มันเปลี่ยนไปเลย มันไม่ใช่แค่ว่าพวกเขาจะลงเอยกันอย่างไรอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือชีวิตหลังจากนั้นของพวกเขาจะเป็นแบบไหนต่างหาก
ถูกต้องครับ ความท้าทายที่แท้จริงมันอาจจะไม่ใช่การฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อให้ได้รักกัน แต่คือการใช้ชีวิตประจำวันร่วมกันในระยะยาวต่างหาก ลองนึกภาพตามสิครับ คนอย่างคุณเทียที่เคยแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยอำนาจและเงิน จะรับมือกับลูกวัยต่อแตะที่กำลังร้องอาละวาดได้ยังไง
นึกภาพไม่ออกเลยจริง ๆ ค่ะ ความเป็นมาเฟียของเขาจะปรับเปลี่ยนไปสู่การเลือกกล่องข้าวลายการ์ตูนให้ลูกไปโรงเรียนได้ยังไง หรือพีชที่เคยโหยหาชีวิตที่สงบสุข จะปรับตัวเข้ากับครอบครัวของเทียที่เต็มไปด้วยอันตรายและความลับได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า
นี่คือแก่นของเรื่องราวในระยะยาวครับ มันคือการเดินทางของคนสองคน จากโลกที่แตกต่างกันสุดขั้วที่ต้องมาเรียนรู้ที่จะสร้างชีวิตครอบครัวร่วมกัน มันคือการพิสูจน์ว่าความรักจะสามารถเชื่อมโยงโลกสองใบที่ดูไม่มีทางบรรจบกันได้จริงหรือไม่ ซึ่งนั่นอาจเป็นคำถามที่น่าขบคิด และน่าติดตามยิ่งกว่าแค่การเริ่มต้นคบกันเสียอีกครับ